ที่นี่คูเมืองครับผม มาเจอกับน้องมิกครับ มิกหันหน้าหน่อย
ครับ
<laughs> ทำเองครับ จุฬา2 เมตร
2 เมตร 20
2 เมตร 20ทำเองครับ เราสองห้องอ่ะ
2 ห้อง 1 เมตร 95 เซน
2 เมตรเอ้ยเมตร 95สองห้องครับ โอ้โหเล่นคนเดียวครับสองดวงครับ ความสุขเล็กๆน้อยๆครับผม <laughs> โอเค โอ้ยเหนื่อยแทน <laughs> ตัวเล็กๆเล่นว่าวใหญ่ครับ โอ้โหใจถึงครับ
ที่บ้านตัว3 เมตร2ตัวครับ
โอ้โห นี่คาเมอีกสองตัวครับ ว่างๆต้องแอบไปดูที่บ้านซะแล้วครับ
กำลังจะเอาลงไปบ้าน
โอ
เอากลับ้บ้านตัวนี้เอามาเทสสนูครับตัวนู้นปล่อยไว้แต่เมื่อวาน
ครับผม
ตัวที่ปล่อยไว้เป็นสนูใบตาล
อันไหนใบตาลนะครับ
ตัวนู้นครับ
อ๋อสองห้อง
ตัวนี้เป็นไทยพลาสติกครับ
โอเค